วันนี้ไม่ได้มาแต่ผมคนเดียวครับ มีนักร้องน้องไม้จากพาราครับก็เสียงปรบมือดังๆต้อนรับพงษ์พระหัสครับ ลองจากความรู้สึกภายใน นึกถึงเด็กเลี้ยงวัวอกอักเด็กบ้านๆอกอักเข้าใจไหม
โมสู้อีไปไหนกันเล่า
ผมไปหาเพื่อนจ่าป๋าครับ พี่ว่าโบซัวน่าจะมีชื่อวงกันได้แล้วนะ ว่าชื่อบ้านบ้านเรานะช่วยกันคิดเลย
น้องตรงพี่โกกพ่อพี่กว่ามีพี่
ไม่ใช่ชื่อบ้านโบรู้
ไปขึ้นรถเร็วเดี๋ยวไปส่ง
ว่าไม่พลือไปได้
เออไม่ไปก็อย่าไปมัน
ไป
ไม่รู้ทำเพื่อได้แค่ยอมแล เวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้นโอ้ย
ลองเป็นเรื่องแบบนี้ล่ะ